สวัสดีครับท่านผู้ชม เรากลับมาเจอกันในเกม Dead by Daylight อีกครั้งกับกระผม OL Put Gamer โดยผมจะเล่นเป็นตัว Trapper นะ เป็นตัวที่ผมสนใจ เพราะว่า ผมชอบเล่นแนววางกับดักครับ ตั้งแต่ใน Evo และ Evo ก็เล่นเป็นกอกอน ซึ่งเป็นตัวที่วางกับดักเหมือนกัน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค มาเริ่มกันเลย เราจะมาปลดปล่อยความสยองในตัวเรา <laughs> ไปเริ่มสิ อ้าว เกมค้าง ไม่ อย่าค้าง โอเค มา วางไว้ตรงนี้ก่อนเลย กับดัก เผื่อไว้ครับ เผื่อมีคนมาเหยียบ โอเค ตรงนี้ เรามาดูนะ ได้ยินเสียงนะ เอ๊ะ ไม่ได้ตรงนี้ด้วย อ้าวหวัดดีครับหวัดดี ทำอะไร มา อยู่ไหน ไปไหน ตั้งหาก โอ้โห ล่วงครับ ล่วง งานนี้ มาไวครับ ไปไปมาเราเล่นเก่งกว่าเซอร์ไวแบบ อะไร โอ้โห อะไรอ่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว เจอนางแล้ว ไปเฝ้าดีกว่า มาสิ โมเรล มาช่วยพี่ดีเวทหน่อย นั่นไง นั่นไง เฮ้ย ชิบหายแล้ว เอ้ย มันไม่กลับเข้ามา โชคดี โชคดี ถ้าเกิดเมื่อกี้เขากลับเข้ามาเนี่ยเขาช่วยได้เลยนะ โอ้โห แนะไปเลยครับ bye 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 ไปเร็วๆเถอะดีเวท เข้าใจละ น่าจะเครื่องนู้น ดูจากสภาพ เฮ้ย เสียงมันอยู่แถวเนี้ย โอ้ เกมนี้ น่าจะไม่ยาวนาน น่าจะเก็บได้หมด โอ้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 อยู่นี่หรือเปล่า โอ้โหโอ้โห ไม่แล้วไม่แล้ว ทำเร็วไปแล้วนะ บางทีอ่ะ เฮ้ย อย่าเร็วมากเข้าใจไหม เดี๋ยวข้าพเจ้าแพ้ โอ้โหอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหวัดดีหวัดดี ตัวเธอ หวัดดี โอ้โหเจอแล้ว สองทีเลยเหรอ ไหน แป๊บหนึ่งโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องเขินนะ อย่าหลบอย่าหลบ นี่นี่นี่เขาวิ่งมาทางนี้เจอแล้วเจอแล้ว เออโดนโดน โดนโดน นะ อย่าคิดที่จะหนีพี่นะ ตรงนี้มีดันเจียนใช่ไหม จริงด้วย ไปดันเจียนกัน โอ้โห หมอเร็ว อย่าตะโกนมากเดี๋ยวเข้าใจผิด นะตะโกนไปเลย โอ้โห โอ้โหคงไม่มีใครมาช่วย เฮ้ยเฮ้ยมันจะเสร็จกันแล้ว นั่งอย่างนี้เลยนะเนี่ย โอ้โห โหดไปแล้วโหดไปแล้ว มาวิ่งไปทางไหนวิ่งไปไหน เอ๊ะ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  เอ๊ะมันมีรอยอีกคนนึง ถูกไหม คือยังไงถ้าเกิดคนข้างล่าง หลุดมาได้เนี่ย โอ้โหแต่มันน่าจะไปเกตแล้วเกตอยู่ไหนบ้าง โอ้โหเกตตรงนี้นี่เอง น่าจะไปฝั่งนู้นละ เอ๊ะมันปั๊มอย่างนี้เลยเหรอ เราไม่ยอมเราไม่ยอม เอ๊ะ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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว วิ่งไปไหน แอะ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  นี่หลบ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  หลบไม่พ้นหรอก มานี่เลยตัวเธอ มา แขวนละ เอ๊ะอยู่ไหนกันเอ่ย ออกไปได้แล้วเถอะ ไม่ต้องปั๊มหรอก โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหหลุมอยู่ตรงนี้ เขาไปละ ถ้าเกิดเขาจะพีชีพอย่างเงี้ย หลุมมาอยู่ตรงนี้ นะ เฮ้ยรอดไปได้คนหนึ่ง โอเคมา ครั้งนี้พี่จะเอาให้หมดเลย อยู่ไหนกันเอ่ย มา เปิดก่อนสักใครอะ สักคนดิพูดผิด มา อยู่ตรงไหนกันเอ่ย มาหาพี่โอ้โหเห็นเลย
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
นี่ หลบอะไร พุ่งยากแค่นั้นมันหลบไม่ได้หรอกเจ๊ก เนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหแหลกแหลกแหลกได้ใจมากเจ๊ก โอ้โหโอ้โหวิ่ง จะถึงแล้วเนี่ย เร็ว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 ได้แล้ว มาคนแรกเลยครับประเดิมครับ ประเดิมไหนดี เบสเมนต์ ไม่เอาดีกว่า เอานี้แหละ แขวนแล้ว มารอครับ รอบนี้ไม่มีใครเสร็จ เลยครับตอนนี้ในช่วงของต้นเกม โอ้โห ดินทำไมดินทำไมลูก ท่าทางไม่น่าจะมีใครมาช่วยนะ น่าสงสารจังเลย อะ ทำพลาดอะสิ โอ้โอโอ ไม่งั้นก็ต้องมีคนมาช่วยอะ ไหนไหนไหนอยู่ไหนเอ่ย ไหน โอ้โห โอ้โหไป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 เรารู้แล้วครับว่าคุณอยู่ไหน นี่เรียกร้องใช่ไหมเนี่ย พูดมาตรงๆได้ เอ้า เกิดอะไรขึ้น ทำไมให้กันง่ายอย่างนี้ งง เราไม่อยากปั๊มนะ เราอยากเล่นแล้วพัฒนาฝีมือ เพราะเราก็อยากเก่งเหมือนกันนะ ทำไมอยู่ดีให้กันง่ายอย่างนี้ แล้วเราก็กดผิด โชคดีนะว่ามันใกล้ มา โอ้โห ยังไม่มีใครเสร็จเลยครับ แน่ อยู่นู่นหรือเปล่า น่ะ อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย ไม่มีใครทำเสร็จจริงๆเหรอเนี่ย โอ้โห มันล่อป่ะเนี่ย ถามจริงเถอะ ถ้าทางไม่มีใครช่วยละ ดูจากสภาพ แนะ แนะ ไม่ทันหรอก อ่ะ ไปละ ทีมนี้สามัคคีกันมาก โอ้โอ โอ้โอ อะไรอ่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้วนะ นายไปทางซ้ายใช่ไหม แล้วก็ไปทางขวา ยัง อยู่แถวนี้แหละ เอ๊ะ อะไรเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย ยืนอยู่นิ่งอย่างนี้ทำไมเนี่ย ฮะ ลองของใช่ไหม ได้ มา ไฟฉาย ไฟฉาย ลบ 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 ลบก่อน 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 มา นี่ไม่รอดหรอก มา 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 ขึ้นมาหน่อย เรื่อง killer นี่ไม่ค่อยกรีดครับ เฮ้ย พาไปใต้ดินดีกว่า นะ มา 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 ใต้ดินเป็นสถานที่แสนสุขนะ เจอแล้ว เจอแล้ว นะ มา แล้วเรากดวางกับดักเลย น่าจริงด้วย มันช่วยเพื่อน พอดีเลย มา ล่วงอีกครับ ไม่ต้องห่วง นะไม่ต้องห่วง แปลว่าคนเมื่อกี้เล่นเป็นนะ ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย อยู่ในห้องนี้หรือเปล่า เพราะมันไปเร็วมาก โอ้โหแล้วพลาดบ่อยจัง นะ พี่มาแล้วไม่ต้องกลัว พี่จะมาเร็วเค็มเร็ว แน่อีกแล้วอีกแล้ว อยู่ไหนเอ่ย วิ่งไปด้านหลังแล้วก็หลบอยู่ตรงนี้แล้วก็วิ่งมาด้านขวา ก็วิ่งหักซ้ายหักขวาอาจจะหลบต้นไม้ มา เร็ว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  มาโดนซะดีๆแน่ไฟฉายไฟฉายช่วยอะไรไม่ได้หรอก นะมา โอ้โหหลบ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  เอาค้างไหมวะ หลบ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 เอาทำอะไร <laughs> ทำอะไร เบอร์เหรอ ฮะ มาไปใต้ดินกันเถอะ ทันอยู่แล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหดิ้นแรงมาก อย่าดิ้นสิเป็นเด็กดีหน่อย เป็นเด็กดี อย่าดิ้นดิ อย่างนี้แหละ bye bye โอ้โหครั้งนี้ no one escape นะ เร็วเร็วเร็ว